นี่คืออินเวอร์เตอร์นะครับทุกคน ตัวนี้จะสามารถจ่ายกระแสไฟออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้ หรือพูดง่ายๆก็คือมันคือไฟบ้านที่สามารถใช้บนรถได้นั่นแหละทุกคน ถามว่าสะดวกไหมบอกเลยนะครับว่าโคตรสะดวก อารมณ์เหมือนมีปลั๊กพ่วงบนรถนั่นแหละทุกคน เวลาออกไปข้างนอกสถานที่ไปเที่ยวไปอะไรนะหรือเวลาที่มีเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมือถือก็ต้องใช้แบตก็ต้องมีนะสำหรับผมเนี่ยเวลาฉุกเฉินจริงๆจะมีปัญหาอยู่ สอง อย่างก็คืออินเทอร์เน็ตไม่มีอีกอย่างก็คือแบตหมดแต่น่ากลัวที่สุดก็คือแบตหมดนี่แหละครับเพราะว่าพูดกันตามตรงการพก power bank เนี่ยบางทีก็ลืมนะหรืออาจไม่ได้พกไปเลย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ที่บ้านใช่ไหมครับหรือบางทีเราอาจจะคิดเห็นแหละแต่ลืมชาร์จแบตไว้ไม่มีแบตเราก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับง่ายดี ตัวนี้จะมีปลั๊กสามตาและปลั๊กสองตาอีก สอง เต้า แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี เอ อีก หก พอร์ต ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็จะเป็นการชาร์จมือถือแล้วก็ชาร์จโน้ตบุ๊กสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มีติดรถไว้ก็ดีครับเราจะอุ่นใจทุกครั้งที่ขึ้นรถและไม่ต้องกังวลเรื่องแบตจะหมดอีกต่อไป